เด็กเข้ามหาลัย ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ในการเลือกหอว่าจะอยู่หอนอกหรือหอใน อย่าเพิ่งเลือกจำไว้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าหอนอกกับหอใน มันแตกต่างกันยังไงสำหรับเด็กมหาลัยที่จะกำลังเข้าหอนะ ว่าจะเลือกหอนอกหรือหอในดี ให้ผู้ปกครองดูด้วยก็ดี ก็จะพูดถึง ปัจจัยต่างๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างปัจจัยที่สำคัญอย่างแรกก็คือ ราคา หอนอกนี่จะราคาแพงกว่า เพราะว่าเขาจะคิดเป็นเดือน แต่ว่าหอในส่วนใหญ่ตามมหาลัยต่างๆ ถ้ามีหอในเขาจะคิดเป็นเทอมครับ อย่างแบบว่าเหมาเทอมละ10,000กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วเฉลี่ยออกมามันก็จะน้อยกว่าหอนอก อย่างแรกราคาแล้ว อย่างที่สองนิสัยของเราใช่ไหมนิสัยของเราว่าเราอะ สามารถหา roommate ใหม่ได้ไหมเพราะว่าพอเวลาเราเข้าหอในอะส่วนใหญ่เราจะไปเจอ roommate คนใหม่ แต่ถ้า เรามีเพื่อนไปด้วยเราสามารถขอเขาอยู่ห้องเดียวกันได้นะครับ อย่างหอในอย่างเงี้ย มันก็จะถูกกว่าใช่ไหมหอนอกมันก็จะแพงกว่าราคาเนี่ย แล้วก็นิสัย ก็คือถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ ซีเรียสพวกเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย คือหอในนี่จะอยู่ยากมาก หอในอยู่ยากมากนะครับ ถ้าจะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องความสะอาดอะ ในห้องเราอะอาจจะสะอาดเว้ยแต่ว่าทางเดินนู่นนี่นั่นอะอาจมันสกปรกอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ทำความสะอาดดีเท่าหอนอกเพราะส่วนใหญ่หอนอกมันจะมีแบบค่าส่วนกลางแม่บ้านที่ดีๆหน่อยอะไรใช่ไหมถ้าหอนอกที่ราคาสูงหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นสองปัจจัยหลักคือราคา กับ นิสัยของเราเอง แล้วก็ เอามาเพนคุยกันเรื่องข้อดีของหอนอกก่อน หอนอกดียังไงหนึ่งคุณมีอิสระ แต่อิสระในที่นี้ ก็มันก็เป็นข้อเสียด้วย คือเรามีอิสระมากเกินไปใช่ไหม แล้วหอนอกเนี่ยมันก็จะแบ่งออกว่า เราอะไปอยู่คนเดียว กับอยู่กับ roommate ปีหนึ่งเนี่ย ถ้าเข้าใหม่ผมแนะนำพี่แนะนำนะ ให้อยู่กับ roommate ดีกว่า เผื่อเวลามีปัญหาอะไรจะได้ช่วยกันอยู่ได้เพราะสมมติอยู่คนเดียวเนี่ย คือเราจะไม่เข้าสังคมเลยอะพอเราไม่สนใจเราก็จะอยู่แค่คนเดียวอย่างงี้ใช่ปะแล้วอีกอย่างราคามันก็จะแรงส่วนใหญ่หอนอก rate ราคา ถ้าห้องธรรมดาก็อยู่ประมาณ 2,500 3,000 4,000อยู่ราคาประมาณนี้ ซึ่งถ้าคนเดียวมันก็สูง ไหนจะมีทั้งค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟ แพงนะหอแพงนะหออะค่าน้ำค่าไฟอะ ส่วนใหญ่ค่าไฟอะถ้าหอที่ไม่มีส่วนกลางนะ จะค่าไฟหน่วยละ7 บาท8 บาท5 บาท แต่ถ้าหอที่มีส่วนกลางเดือนละประมาณ300 400เนี่ย จะเป็นแบบว่า จะเป็นแบบว่าค่าไฟตามมิเตอร์ ของรัฐบาลก็คือ 3.8 เท่าไหร่นั่นแหละประมาณเกือบๆ4 บาทต่อหน่วย ค่าน้ำก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาทต่อหน่วย หรือไม่บางหอเขาจะ20 กว่าบาท แล้วแต่หอว่าหอเขาจะเข้าออกกี่โมงก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นหอในเนี่ยมันจะไม่ได้ หอในส่วนใหญ่เขาจะปิดประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน คนในห้ามเข้าคนนอกห้ามออก แต่บางหอบางที่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แต่พี่แนะนำนะปีหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้เป็นคนที่จะซีเรียสเรื่องความสะอาดของภายนอกหอนะ อยู่หอในดีกว่า แล้วหา เพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอปีสองค่อยไปอยู่หอนอกกับเพื่อน คือแนะนำนะครับ ใครที่ไปเข้ามหาลัยแล้วไปอยู่หอกับเพื่อนแบบเวลา จะมาจากมัธยมด้วยกันใช่ไหมเข้ามหาลัยไปอยู่กับเพื่อน คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เรากับเพื่อนคนนั้นอะ จะทะเลาะกันแบบจนแบบมันอยู่ด้วยกันไม่ได้จนต้อง แยกหอกันอยู่อะไรเงี้ยมันจะเหมือนว่าเสียเพื่อนไปด้วย เพราะว่าเวลาเราอยู่กับเพื่อนตอนมัธยมเงี้ยเราไม่ได้อยู่กับเขาทุกวันเราไม่ได้มาเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนสะอาดไม่สะอาดเขาสามารถเข้ากับเราได้หรือเปล่า เราไม่ได้อยู่กับเขาทั้งวันขนาดนั้นแต่พอเวลามันอยู่หอเงี้ย คือคุณอยู่ด้วยกันทั้งวันอ่ะคุณอยู่ด้วยกันตลอดเป็นเดือนเป็นปี ก็อยากจะให้หารูมเมทดีๆที่มันเข้ากับเราได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับใครที่คิดว่าตัวเอง นิสัยเข้าคนอื่นไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยก็ ลองเปิดใจดู ลองเปิดใจหอในแล้วก็ลองดูว่าเออเราจะลองเข้าได้ไหมเพราะว่าคือการเข้ามหาลัยการเข้าหอเนี่ยมันคือก้าวแรกของการใช้ชีวิตเลยนะครับ คือมันคือก้าวแรกของการใช้ชีวิตเลยว่าคุณเนี่ยจะสามารถอยู่กับโลกภายนอกได้หรือเปล่า คุณเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้หรือเปล่า คุณจะโตพอที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้หรือเปล่า คือมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบปัญญาอ่อนนะแต่จริงๆมันคือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ การเข้าหอเนี่ย แล้วก็อยากจะให้เลือกว่าแบบคุณอยากได้หอแบบไหน คุณต้องการแบบไหน คุณบางทีคุณไปอยู่หอนอกคุณมีอิสระก็จริง แต่ว่ามันก็มีอิสระมากเกินไปเข้าใจปะ อย่าไปซีเรียสมากการเลือกหอแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าจะ เลือกหอนอกหรือหอใน อยากให้น้องๆ ลองปรึกษากับพ่อแม่ดูก่อน ลองคุยกับพ่อแม่ดูก่อนว่า พ่อหนูควรจะอยู่หอนอกหรืออยู่หอใน นะ แนะนำผู้ชาย อยู่หอใน เจอเพื่อนใหม่สนุก ไม่ต้องไปสนใจว่าโอ้โหกูอยู่หอนอกกูจะพาผู้หญิงกูจะพาสาวมาห้องอะไรอย่างงี้ ไม่สนใจไม่ต้องไปสนใจนั้น หอผู้หญิงพี่แนะนำอยู่หอนอก เพราะพี่รู้สึกว่าหอนอกสำหรับพี่มันปลอดภัยกว่าหอใน จริงๆนะ หอนอกมันปลอดภัยกว่าหอในจริงๆหอในมันอาจจะรู้สึกว่าบางทีมันจะรู้สึกว่าที่ปลอดภัยเป็นหอในมหาลัยใช่ไหมแต่จริงๆหอนอกแม่งปลอดภัยกว่าหอนอกมันก็มีนะที่หอที่เป็นหอหญิงล้วนหอที่ไม่ให้ผู้ชายเข้าอันเนี้ย คือปลอดภัยสุดๆปลอดภัยมากกว่าหอในอีกปลอดภัยอีกเพราะว่าผู้ชายไม่สามารถขึ้นหอได้เลย อันนี้จะปลอดภัยสำหรับตัวน้องๆเองนะครับแล้วถ้าน้องๆจะเลือกอะไรก็ลองพิจารณาดูเองเนาะ แล้วใครที่มีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในมหาลัยอะไรยังไง ว่าควรจะทำไงดี อยู่เรียนมหาลัยควรจะเตรียมอะไรยังไง ก็เม้นได้ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปหรือไม่ก็ตอบใน เม้นให้นะครับ สุดท้ายนี้ bye bye อยาก